สายทุเรียนห้ามพลาด จัดเต็มบุฟเฟ่ทุเรียนเพียง 699 บาท ที่งาน SIAM PARAGON Tropical Fruit Parade 2023 ค่ะ คุณมีเวลา 60 นาทีเท่านั้น ที่จะเพลิดเพลินไปกับความอร่อยของผลไม้เหล่านี้ นี้ จับเวลา เริ่มกันที่ราชาผลไม้อย่างทุเรียน เขาก็ขนมาหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ทั้งหมอนทอง ชะนี พวงมณี นกหยิบ ก้านยาว นวลทองจันทร์ มาหมด บุฟเฟ่ทุเรียน แต่ไม่ได้มีแค่ทุเรียน ยังมีผลไม้อย่างอื่นให้กินอีกด้วย แม้แต่ไอศครีมกับข้าวเหนียวมะม่วงก็มาจ้า อุ้ยน่ากินมาก หมดเวลา แต่ถ้าใครยังไม่หนำใจ ภายในงานยังมีสารพัดผลไม้ฤดูร้อน เกรดพรีเมียม ที่ส่งตรงจากสวนผลไม้ชื่อดังทั่วประเทศ ให้ได้ช็อปฝากคนที่บ้านอีกด้วย ทุเรียนในบุฟเฟ่ที่ว่าเยอะแล้ว ข้างนอกเยอะกว่า ทั้งพันธุ์ยอดฮิตอย่างหมอนทอง หรือพันธุ์หายากอย่างกระดุมทอง นวลทองจันทร์และนี่ มูซานคิงหมอนทอง สายพันธุ์ทุเรียนที่ทุกคนกำลังตามหา ก็มาเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกด้วย มาอิ่มอร่อยส่งท้ายหน้าร้อนกันให้แฮปปี้ ได้ที่งาน SIAM PARAGON Tropical Fruit Parade 2023 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 พฤษภาคมนี้ ที่พาร์คพารากอน SIAM PARAGON ค่ะ